สวัสดีครับ วันนี้พบกับป๊าป๊าบอลครับ
มาเพียค่ะ
<laughs> อี พี ใหม่ก็จะเขินๆนิดนึง วันนี้เราจะพาน้องโปรเจกต์นะครับอาจารย์โน่น
เห็นไหม
อยู่ข้างหลังนะครับ เขาตอนนี้รัดคาร์ซีทเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังจะออกไปพาน้องโปรเจกต์ไปเที่ยวทะเล
Okay.
ยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ว่าเราจะไปพักที่ไหนบรรยากาศสวยแค่ไหนนะครับ แล้วก็พาน้องโปรเจกต์ไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามครอบครัวสายเหลืองนี้ด้วยนะครับ ไปครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปพักที่ไหน ติดตามนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็แวะหาซื้อของกินนิดนึงครับ และนี่ คุณชายของเราตื่นพอดีเลย จอดปั๊บตื่นปุ๊บ จอดปุ๊บตื่นปั๊บเนี่ย หิวเหรอ น่าจะหิวครับ หลับไปสักพักแล้วตั้งแต่ออกมา บ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ๆหน่อยนะบ๊ายบาย หน้าตายังไม่ตื่นเลย
ค่ะ
โอ้โห
เยอะแยะมากมาย
เสบียงเดินทาง
กลับบ้านได้
ไปครับ เดี๋ยวเอาเจ้าตัวเล็กไปไว้คาร์ซีทก่อนนะครับ เดี๋ยวขับรถต่อ อันนี้ก็ถึงแล้วถึงที่พักแล้วครับ เดี๋ยวเราลงไปเช็คอินกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพาชมบรรยากาศกันต่อนะกันนะครับ ตัวเล็กยังงอแงเลย ตอนนี้โปรเจกต์กำลังง่วงเลยครับ งอแงงอแงครับ ไปครับ เดี๋ยวลงไปเช็คอินกันต่อดีกว่าเจ้ารอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ จองไว้ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูรบกวนขอเป็นบัตรประชาชนด้วยนะ
ได้ได้ครับอ้าวลืมบัตรประชาชนมาว้าวมาได้ไงครับ มาได้ยังไงครับ เย้เออห้องสวยไหมครับ มามาห้องสวยไหมจ๊ะอืมครับตอนนี้เราก็ถึงที่ข้างบนห้องพักแล้ว ว้าว โอ้ครับนี่เป็นโอ้วิวทะเลนะครับอ้าโปรเจ
เออพ่อพ่อจัดการต้มไอ้นี่ให้หน่อยพ่อ
กต์ อะโปรเจ
พ่อ
กต์ น้ำลายยืดหมดแล้วลูก <laughs> น้ำลายยืดหมดแล้ว ตอนนี้ก็นอนสบายเลยโปรเจกต์นอนสบายเลยใช่ไหมครับ <laughs> นะครับในห้องอันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานโอ้โหถือว่ามีโต๊ะทำงานนะครับ โนโวเทลนะครับโรงแรมโนโวเทลนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ตรงนี้จ้ะโอเคครับ นี่ครับเป็นอ่างล้างหน้านี่ก็เป็น ห้อง อาบน้ำ ใช่ไหม ใช่สิ ว้าวห้องอาบน้ำนี่ห้องน้ำหรูหราหมาเห่าพอสมควร <laughs> อืม อันนี้ล่ะ โอ้โหห้องน้ำนะครับ มีโทรศัพท์ ด้วยเอ๊ะ โอเค นะครับก็หรูหราพอสมควรนะครับ อยากรู้ราคา นะครับ search เอาเอง <laughs> เราไม่ได้รีวิวเรามาเราแค่รีวิวที่พักนะครับไม่ได้ โปรโมทที่พักนะครับ นี่ก็บรรยากาศด้านนอกว้าวไปครับเดี๋ยวเราไปไปชมบรรยากาศโดยรวมดีกว่า let's go ก็เดี๋ยวเราจะไปบ้านพี่ชายนะครับที่ศรีราชานะครับตอนนี้เราอยู่ที่ โนวาเทลนะครับ โรงแรมโนวาเทลนะครับ ก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับอืม ก็ก็บรรยากาศก็ถือว่าสวยพอสมควรเลยนะครับชั้นสี่ก็จะมีทั้งฟิตเนสนะครับมีนี่ นวดนะครับมีสระว่ายน้ำนะครับมีบาร์ให้นั่งแบบ relax นะครับ แต่ก็ บรรยากาศตอนเย็นๆอย่างนี้นะครับไม่มีไม่ค่อยไม่มีแดดนะครับ เพราะว่าเหมือนฝนจะตกนะครับครึ้มๆตอนนี้นะพี่ชายโทรตามแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราไปบ้านพี่ชายกันเลยดีกว่าพาโปรเจกต์เขาไป เล่น กับพี่ๆด้วยนะครับพี่ๆ ก็คือลูกของพี่ชายนะครับ ไปครับ เดินทางกันดีกว่าเดี๋ยวจะพาโปรเจกต์มาเจอพี่ครับ นี่ อ่า
นี่มาเล่นกับหนุ่ม
คนละสีเลยอะ
มาเล่นกับหนุ่มเลยนะเล่นกับหนุ่มเลยนะ
อ่าอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อนพี่ทิม
อันนี้นี่ซ่าดูซ่าเลย เอาเราเป็นพี่แล้วเนี่ยเราไม่
อย่าทิมน้องแรงนะ
เราไม่ใช่คนเล็กสุดแล้วในบ้านเนี่ยฮะ
ทิมน้องแรงนะ
ปึ้ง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 ไหน ฮะ อยากเล่นด้วย
ปล่อยยืนได้ไหมปล่อยยืนได้ไหมยัง
ไม่ยืนยังยืนไม่ได้ยืน
ยังยังยังครับยังยัง
วิ่งได้ยัง
ยังยังไม่คานเลยครับ
อ๋อ
ลุ้นนี่ก็ลุ้นหวย แต่อันนี้รอดก็น่าจะรอดปะ รอด
นะโอเคครับมา มาชลบุรีโดนตรวจซะงั้นนะ โดนตรวจชุดโควิดซะงั้นฮะ แต่ก็รอดนะครับ ไม่เป็นโควิด เดี๋ยวก็พาน้องไปน้องไปเดินเล่นกัน ตุ๊ก ตุ๊กตุ๊ก หน้าโหยหา หน้าโหยหาที่นอนมาก เป็นไงครับได้เจอหลาน
น่ารัก
อันนี้ก็เป็นลานจอดฮอนะครับที่เอ่อ อันนี้ก็เป็น ป้ายอาคารจอดฮอนะครับ ของโรงพยาบาลศรีราชานะครับ โอ้ว้าว นะครับ นี่ ครับก็พา หนุ่มสาวมาเดินเล่นนะครับ นี่ฮะอันนี้หนุ่ม อันนู้นสาว เป็นไงครับ เป็นไงครับนี่ เป็นยังไงครับ ก็วันนี้เราก็อยู่ทานข้าวกับพี่ชายนะครับแล้วก็ ลูกๆหลานๆจะโยนโปรเจกต์ลงไปแล้วเหรอ อายา ตื่นเต้นตื่นเต้น
น้ำนี้เล่นไม่ได้นะ
น้องไม่เคยมานะครับไม่เคยเจอทะเลเลยนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของเขานะครับ
สะดุ้งนิดนึง
อ่าครับก็ตอนนี้ก็กลับมาที่ถึงห้องแล้วหลับแล้วนะครับ อ่า ก็เนื่องจากเมื่อกี้ครับก็อยู่บ้านพี่ชายนะครับก็ เล่นจนหลับไปเลยครับอืมแต่ก็ที่ไม่ได้อัดเนื่องจาก อาจจะมีสิ่งเอ่อของสำหรับแบบผู้ชายนะครับที่แบบ แอลกอฮอล์อะไรพวกนี้นะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายเก็บไว้นะครับแต่เด็กๆก็เล่นกันสนุกสนานพอสมควรครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นวันของเจ้าโปรเจกต์เขานะครับเดี๋ยวเราไป นอนกันดีกว่าครับแล้วรอติดตามพรุ่งนี้เช้าดีกว่าครับว่าเราจะทำอะไรครับบาย สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะเดี๋ยวเราจะพา โปรเจกต์นะครับ แล้วก็ มาเบียร์ มา ไปกินข้าวนะครับข้างล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็พาโปรเจกต์ไปเล่นน้ำทะเลกัน ไปเลย ตอนนี้กำลังจะ ทานข้าวกันนะครับ โอ้อะไรก็ไม่รู้
มีช้อนอีกไหม
เดี๋ยวทานข้าวกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปชมกันต่อว่าเราจะไปที่ไหนกันครับ โอเค เขาเผลอหลับไปก่อนลองงอไงไป เราก็ถึงกันแล้วนะครับ ที่หาด กระทิงนะครับ
แต่
แต่
น้ำแห้งมากเลย
เออดูเลย
อู
อ้า
้ ไม่ได้มาเก็บเห็ดนะคะ มาเก็บหอย
น้ำลงครับ ดูหน้าหงอยเลย ไปสวนสัตว์ดีกว่าครับ <laughs> อดเลย นี่มาครับ อดเลยว้า ครับ ก็เสร็จเรื่องวุ่นๆไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือโทรศัพท์หายนะครับ แล้วก็ กระเป๋า หายนะครับ สรุปก็ไปหาเจอนะครับ อยู่บ้านพี่ชายนะครับ ก็คือกระเป๋า ส่วนโทรศัพท์ อยู่ในรถ ปวดหัวนะครับ โอ้วุ่นวายด้วยนะครับ ใช่หน่อย ไฮ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขานอนพักสักครู่นะครับ หลังจากที่ไปแล้วฟาว ที่ น้ำลงนะครับ ไม่ได้เล่นน้ำ อืม ก็เดี๋ยวให้เขานอนพักสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ก็เอ่อ อาบน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ จะพาเขา ออกไปสวนสัตว์นะครับ ที่สวนสัตว์เขาเขียวนะครับ เดี๋ยวเราจะดู <laughs> ไปดูปฏิกิริยาเขาดีกว่าครับ ว่าเขาจะสนุกหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ก็ โอเคครับ รอชมแล้วกันครับ อืม <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงที่เอ่อเขาเขียว เอ่อสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วนะครับ โอ้โหถือว่ารถเยอะพอสมควรเลย นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเรา ค่อยๆเดินทางเข้าไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างครับ แต่ตอนนี้ดูบรรยากาศข้างๆก่อนนะครับ สลบทั้งคู่ โอเคครับ เดี๋ยว เข้าไปแล้วเดี๋ยวค่อยปลุกเขาแล้วกันครับ ไปครับ เจอตึงแล้ว เอาละครับ ก็วันนี้เอ่อ หลังจากที่พาไปชมอะไรมานะครับ ก็ถือว่าพลาด เอ่อ สัตว์นะครับ ใหญ่ๆ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยไป เยอะมาก เพราะว่าเหมือน เจ้าตัวเล็กนะครับ หรือโปรเจกต์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะงองแงนะครับ เหมือนน่าจะร้อนพอสมควรเพราะว่าอากาศ อากาศเริ่มร้อนนะครับ อืม ก็เลย งอแงนะครับ ก็เลยพา
คนเยอะด้วย
ใช่ นั่นแหละครับ ก็คือผู้คนแออัดด้วยนะครับ ส่วนหนึ่ง ก็เลยทำให้แบบเจ้านี้ร้อนหงุดหงิดโวยวายนะครับ เราก็ต้องพาเขาออกมาก่อนนะ เพราะถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามชมนะครับพลาดแบบว่าบรรยากาศที่แบบว่าไม่ได้เห็นสัตว์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เราก็จะสาเราก็จะพยายามนะครับทำให้ดีขึ้นนะครับ แต่ในช่วงแรกๆก็จะอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับเผื่อใครชอบนะครับ พาโปรเจกต์เที่ยวนะฮะ หรือ ชอบดูแก๊งเดอะแก๊งสายเหลืองขับรถกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่วยกดไลค์นะครับ เพื่อให้ยอด sub ขึ้นนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องเอ่อแฟนเพจด้วยนะครับ ยังไงก็ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ